คลิปแรกของอาร์ตนะครับผม หลังโรงแรมเดิมบางกอก เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียป้อ เฮียป้อนี่แต่ก่อนแก เปิดอยู่ซอยรางน้ำนะครับตรงข้าม King Power แล้วรู้สึกแกจะ เสียใจจากแมนยูไม่ได้แชมป์ เมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ แกเลิกเลิกขาย แกเลิกขายแกก็เลยยกให้ ลูกน้องเก่าแก ลูกน้องเก่า น้องตัวเล็กนะครับ มาได้ที่ตรง ตีนสะพานลอย เส้นถนนลาดปรารภ ถ้ามาจากรางน้ำตรงปั๊มคาวเทคนะครับก็เดินข้ามถนนมา วันนี้วันอังคาร สิบหกกุมภาพันธ์ ดูรถจะโล่งๆเลยครับ เพราะวันนี้เป็นวันหวยออก เมื่อเราจอดรถลาดปรารภสิบสองตรง ศาลเจ้าแล้วนะครับ เดินย้อนมาซอยสิบสี่นะครับ นี่เราเจอแล้วสุขราชทำผม รางน้ำเจ้าเก่า ถึงแล้วครับ โอ้ก็จะได้จอด จำไม่ได้
หาที่จอดยาก
เออไม่ จำซอยเข้าไอ้ศาลเจ้าไม่ถูก เล็กรวมทุกอย่างนะครับ พิเศษ ตัวเล็กไม่อยู่เหรอ
ยังไม่มาจากบ้านเลย
เดี๋ยวมา เอากลับบ้าน